ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Geisha Revenge กันค่ะ โอเค เกมนี้จะเป็นเกมใหม่ของทาง พี จี Slot นะคะ เรามาลองดูกันดีกว่า
ようこそ、お客様。
เราจะเล่นที่ทุน หนึ่งพัน นะคะเล่น spin รอบละห้าสิบบาท
お待ちしておりました。
เกมนี้ก็จะเป็นเหมือนของ พี จี ทั่วไปเลยค่ะ เราสามารถซื้อ Future Buy ได้ โอเค โอเค
よくここまで。
โอ้ โห มาถึงได้แปดพันเลยอะ
素晴らしい。
ขออภัยด้วยค่ะ ช่วงนี้คือไม่ค่อยสบาย อากาศมันเย็น เสียงจะอู้อี้อู้อี้นิดนึงนะคะ โอเค เรายังไม่ซื้อนะคะ เมื่อกี้ลองเช็คเฉยๆว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ เราจะหมุนไปเรื่อยๆกันเลย อันนี้คือ auto spin นะคะ จะไม่เปิด spin เอง ขี้เกียจ จะ auto เอา ก็เลือกสามารถเลือกได้ว่าจะ auto ทีละเท่าไหร่ อันเมื่อกี้กดไปทีละสิบค่ะ ไปเรื่อยๆเลยยาวๆ โหแต่เปิดมาเราก็โชคดีเลย เกมเขาแจกอยู่นะ หลุด rate ปะเนี่ย ถ้า scatter ครบสามอันเราจะได้หมุนฟรีสิบครั้งนะคะ นี่ขาดอีกอันหนึ่งพอดีเลย โอเค คูณสิบหก สิบแปด
さすがだわ。
ขออนุญาตกดข้ามเลยนะคะ หรือจะลุ้นดี ลุ้นตรงนี้แล้วกัน
<laughs> 私の刃を恐れよ。
ได้มาสองพันค่ะ โอเค ไปต่อ ไปต่อ นี่มันจะเลื่อนบอกเลยค่ะ ถ้าเราได้ scatter ครบสามอันเราจะได้หมุนฟรีสิบครั้งนะคะ ไปเรื่อยๆเลย คูณหก
お見それしました。
เท่าไหร่ แปดร้อย โอเคค่ะ เฮ้ย จากทุนพันหนึ่งเนี่ย เราได้มาหมื่นสองแล้วนะ spin เราก็จะหมุนต่อเรื่อยๆนะคะ ใช้ auto spin หมุนต่อเรื่อยๆ โอเค ไปต่อ ไปต่อ อีกอันนึง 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 มาแล้ว อันเดียว อันเดียว หมุนฟรี เย้ โอเคค่ะ ได้ครบสามอันแล้ว เราจะได้หมุนฟรีสิบครั้ง ไปกันเลย
この瞬間を大切にしましょう。
ไป อันนี้คือจะหมุน auto นะคะ ไปเรื่อยๆ ให้ระบบหมุน auto เลยสิบครั้ง จะได้คุ้มไหมนะ เพราะว่าที่เคยได้หมุนฟรีมาไม่เคยได้คุ้มเลยอะ รู้สึกว่าหมุนธรรมดา คูณเยอะกว่าอีกอะ แจ็คพอตแตกเยอะกว่าหมุนฟรีแบบ โอ้ สี่ครั้ง
才能がありますわ。
สามครั้งสุดท้ายค่ะ
尊敬に値します。
คูณหก โอ้ แปด สิบ
<laughs> お見それしました。
โอเค รอบสุดท้ายแล้วค่ะ
任務完璧だわ。
โอเค ทั้งหมดที่ได้ก็จะหนึ่งพัน ก็ได้อยู่นะ หมุนฟรีได้มาอีกพันหนึ่ง
ようこそお客様。
ไป เราก็ได้มาหมื่นสามแล้วค่ะ
お待ちしておりました。
ไปกันต่อดีกว่า อันนี้จากทุนหนึ่งพันนะคะ เราเลือกสปินรอบละห้าสิบ คือเราสามารถเปลี่ยนตรงกลางได้นะ ที่มันเป็นรอบสปินจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราโอเคหรือพอใจเลย เฮ้ย เดี๋ยวรอบหน้ามาลอง
尊敬しますわ。この満足感は最高だわ。
มาลอง <laughs> มาลองเล่นทุนหลักร้อยกันดีไหมคะ อันนี้มาลองซื้อการันตีสปินกัน นี่นะคะ เราก็ใช้ไปสามพัน แล้วเราก็จะได้การันตีมาเลยว่าเราจะได้ scatter สามอัน แล้วก็หมุนฟรีสิบครั้ง นี่ คือมันคือฟังก์ชัน Future Buy ค่ะ จะเป็น จะมีในหลายๆเกมของพีจี Slot เลย
ここまでよく頑張りましたね。
โอเค สิบครั้ง สตาร์ทค่ะ สมุน auto เรื่อยๆเลย อืม ขอคูณเยอะๆหน่อยสิ ไม่มี อืม โอเค คูณสิบ คูณสิบแปดค่ะ
よくここまで。
เฮ้ย ได้มาอีกเท่าไหร่อ่ะ ขออนุญาตกดภาพนะคะ
<laughs> 素晴らしい。
สองหมื่นค่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราเพิ่งพูดเองว่ามันไม่คุ้มเลยอีกห้าครั้งแล้วเนี่ย เราสปินฟรีไปสี่ครั้งเองเราได้มาสองหมื่นแล้วอะทุกคน ตอนนี้ยอดเราคือสามหมื่นสี่แล้วค่ะจากยอดหนึ่งพันเราปั้นขึ้นมาได้สามหมื่นสี่
さすがだわ。
เนี่ยคูณสี่คูณยี่สิบแล้วเป็นไง เอ้ยลองไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆ เหลืออีกครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ
終わりは美しいわ。
โอเคค่ะ ทั้งหมดที่เราได้ก็คือสองหมื่นสี่นะคะ โอ้ my god อะไรกันเนี่ย
ようこそお客様。
นี่คือจากทุนหนึ่งพันเราได้มาสามหมื่นห้าแล้วค่ะทุกคน
お待ちしておりました。
โอเคค่ะ วันนี้เราไปเบิกกันดีกว่า จบเท่านี้กันดีกว่านะคะ รีวิวกับเกม Geisha Revenge ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์คุยกับเราได้นะคะ เอ่อ ช่องทางการติดต่อของเรา Facebook ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ สามารถลิงก์แล้วมาติดตามกันได้ รอชมคลิปใหม่ๆ รอติดตามเกมใหม่ๆ คลิปใหม่ๆของเราได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย